เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือลมหายใจ แมนยูสไตล์จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของปีศาจแดงแบบ Exclusive ทั้งวิเคราะห์ก่อนเกม หลังเกม และข่าววงในที่เร้าใจที่สุด หากเลือดในตัวคุณเป็นสีแดง ที่นี่คือบ้านของคุณ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความระทึกในโอลด์แทรฟฟอร์ด ไม่มีใครคิดว่าแมนยูจะชนะ แต่ซิตี้โดนของจริง บรูโน่ร่างทอง คุมเกมจนเป๊ปอ่านไม่ออก แท็กติกคาร์ริค เปลี่ยนแมนยูเป็นทีมที่ซิตี้เจาะไม่เข้า อามัด ดอร์กู ฟอร์มแบบนี้ รูนีย์ยังต้องยกนิ้ว แมนยูยุคใหม่ น่ากลัวแค่ไหน ดูคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ แฟนบอลปีศาจแดงทุกท่าน วันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นค่ำคืนที่ยากจะลืมเลือน ที่โรงละครแห่งความฝันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมืองนี้ยังเป็นสีแดง ด้วยการเปิดบ้านอัดอริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบราบคาบ 2-0 และต้องบอกเลยครับว่า เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือการวางหมากที่สมบูรณ์แบบของกุนซือป้ายแดงหน้าเก่า อย่างไมเคิลคาร์ริค ที่เปิดตัวนัดแรกได้อย่างสวยหรู ชนิดที่แฟนบอลต้องหยิบคลิปมาเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำอีก และถ้าจะถามว่าใครคือพระเอกของงานนี้ ผลโหวตจาก Talking Points และเสียงวิจารณ์จากกูรูทุกสำนัก เทใจไปที่คนเดียวครับบรูโน่ แฟร์นันด์ส กัปตันทีมจอมทัพของเรา ที่ระเบิดฟอร์มร่างทองออกมาในจังหวะที่ทีมต้องการมากที่สุด ในรายการ MUTV ถึงกับต้องยกหัวข้อนี้มาคุยกันยาวๆ เพราะบรูโน่ไม่ใช่แค่เล่นดี แต่เขาคือเข็มทิศที่กำหนดทิศทางชัยชนะในเกมนี้อย่างแท้จริง ไฮไลท์สำคัญที่ต้องพูดถึงคือประตูขึ้นนำครับ เป็นจังหวะสวนกลับที่ดุเดือดและรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ผู้เล่นยูไนเต็ด 4 คน พุ่งทะยานเข้าใส่แนวรับซิตี้เหมือนฉลามได้กลิ่นเลือด และเป็นบรูโน่ที่โชว์คลาสระดับโลก จ่ายบอลถวายพานให้ไบรอัน เอมเบโมซัดเข้าไปไม่เหลือซาก ประตูนี้นับเป็นแอสซิสต์ที่ 10 ของบรูโน่ในฤดูกาลนี้ และเป็นการยิงประตูที่ 8 ของเอมเบโม ซึ่งควินตัน ฟอร์จูน อดีตดาวเตะยูไนเต็ด ถึงกับอุทานในรายการ MUTV เลยว่า การส่งบอลของบรูโน่มันหนักหน่วงและสมบูรณ์แบบเหลือเกิน น้ำหนักบอลมันพอดีเป๊ะ จนเอมเบโมไม่ต้องเสียจังหวะแต่งแม้แต่นิดเดียว นี่แหละครับคือความแตกต่างของนักเตะระดับท็อป ไม่ใช่แค่แอสซิสต์เดียวจอดนะครับ ตลอดเกม บรูโน่สร้างโอกาสถวายพานให้เพื่อนถึง 6 ครั้ง ปั่นป่วนแนวรับแมนซิตี้จนรวนไปหมด ขนาดฟิลบาสลีย์อดีตเด็กปั้นปีศาจแดง ก็ยอมรับตรงๆเลยว่า ถ้าผมยังเป็นกองหลังอยู่ แล้วต้องมาเจอเกมโต้กลับที่เร็วและกระหายประตูขนาดนี้ ผมคงกังวลใจจนนอนไม่หลับ บาสลีย์ชมเปาะเลยว่า นี่คือสปีดบอลที่ปีศาจแดงควรจะเป็น ความปรารถนาที่จะทำประตูตั้งแต่วิ่งออกจากเขตโทษตัวเอง มันคือ DNA ที่เราอยากเห็นมานานแล้ว ชัยชนะ 2-0 ครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ที่สดใส ภายใต้การนำของคาร์ริค และการคืนฟอร์มเก่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดส ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อไหร่ที่เขามีอิสระในการสร้างสรรค์เกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมจะล้มทุกทีมในโลกได้เช่นกัน จากฟอร์มอันร้อนแรงในเกมนี้ คุณคิดว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสในบทบาทจอมทัพยุคไมเคิลคาร์ริค จะสามารถพายูไนเต็ดกลับไปลุ้นท็อป 4 เต็มตัวในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ ชัยชนะดาร์บี้แมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ 3 แต้มครับ แต่มันคือการประกาศศักดาของยุคสมัยใหม่ ภายใต้กุนซือชั่วคราวอย่างไมเคิลคาร์ริค วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์จากปากตำนานเบอร์หนึ่งอย่างเวนรูนีย์ที่ออกมาสดุดีฟอร์มของอามัดเดียโลว่านี่คือการเล่นระดับ masterpiece ที่ทำให้เขานึกถึงยอดแข้งในอดีต และทำไมการทิ้งมรดกของรูเบนอโมริมไว้ข้างหลัง ถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ปีศาจแดงกลับมาผงาดอีกครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนอาจจะแปลกใจกับการจัดทัพของไมเคิลคาร์ริค เพราะนี่คือการลงสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกของอามัดเดียโล นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2025 ปีกชาวไอวอรี่โคสต์วัย 23 ปีคนนี้ ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ หลังจากรับใช้ชาติในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์เขากลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือการถูกปลดของรูเบนอโมริม และในช่วงรอยต่อตรงนั้น อามัดหายไปจากทีมถึง 6 นัดรวด แต่ดูเหมือนว่าคาริกจะรู้ดีว่าเพชรเม็ดนี้ควรวางไว้ตรงไหน เขาจัดการส่งอามัดลงเป็นตัวจริงทันที ในตำแหน่งปีกขวาที่เจ้าตัวถนัดที่สุด ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ในยุคของอโมริม เราคุ้นเคยกับระบบวิงแบ็กและหมายเลข 10 2 คน ซึ่งบ่อยครั้งเราจะเห็นอามัดต้องไปวิ่งรออยู่ริมเส้นในบทบาทเกมรับเสียเยอะ แต่คาริกสั่งยกเลิกทั้งหมดครับ เขาหันมาใช้ระบบ back four และปีกธรรมชาติ โดยให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสคอยปั้นเกมตรงกลาง และใช้ความเร็วของปีกสองข้างอย่างอามัดทางขวา และแพทริก ดอกูทางซ้าย ผลที่ได้น่ะแหละครับแมนซิตี้ไปไม่เป็นเลยทีเดียว เวนรูนี่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ใน The Wayne Rooney Show ผ่าน BBC Sport แบบตรงไปตรงมาครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ไมเคิลทำมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลย แต่มันคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดขาดหายไป รูนี่ย้ำครับว่าชัยชนะ 2-0 ครั้งนี้มาจากความขยันและการทำงานหนัก เขาประทับใจมากที่เห็นอามัดและดอกู ไม่ได้แค่รอรุกอย่างเดียว แต่พวกเขาวิ่งลงมาช่วยแบ็กซ้าย ขวา จนรูปเกมกระชับ และรอจังหวะน็อกซิตี้ด้วยลูกโต้กลับที่เฉียบคม โดยเฉพาะประตูขึ้นนำจากไบรอัน เอมเบโม ดาวยิงป้ายแดงวัย 26 ปี ที่ซัดลูกสุดสวยในครึ่งหลัง และลูกตอกฝาโลงจากดอกู ทั้งหมดนี้มันคือภาพสะท้อนของทีมที่กลับมามีระเบียบวินัยอีกครั้งครับ ชัยชนะนัดนี้ส่งผลมหาศาลครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ขยับแต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลทีมอันดับ 4 เหลือเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น ความหวังในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาสว่างไสวอีกครั้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด จากทีมที่ดูเหมือนจะหลงทางในระบบของอโมริม สู่ทีมที่เล่นด้วยความกระหายภายใต้การนำของคาร์ริค นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปีศาจแดงร่างที่แท้จริงในปี 2026 ก็ได้ครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับฟอร์มของอามัดเดียโลในเกมนี้ และเห็นด้วยกับรูนี่ไหม ว่าการเลิกใช้ระบบวิงแบ็กของอโมริม คือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับนักเตะชุดนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังชัยชนะอันน่าทึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งหลายคนยกให้เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของทัพปีศาจแดง และบุคคลที่เราต้องกล่าวถึงเป็นพิเศษก็คือไมเคิลคาร์ริคหัวหน้าโค้ชชั่วคราว ผู้ที่ใช้เวลาเพียง 3 วันเนรมิตแผนการเล่นที่โค่นล้มเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้อย่างไร้ที่ติ คุณพระช่วย ลองจินตนาการดูนะครับ ด้วยเวลาเตรียมตัวเพียงน้อยนิด คาร์ริคและทีมงานกลับสามารถจัดระเบียบทัพปีศาจแดงให้กลับคืนสู่รากเหง้า ฟื้นคืน DNA ของยูไนเต็ดที่หลายคนเริ่มจะลืมเลือนไปแล้ว พวกเขาจัดผู้เล่นในระบบ 4-4-2 ซึ่งชวนให้นึกถึงยุคทองของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่เน้นความสมดุลทั้งรุกและรับ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือชัยชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วยูไนเต็ดน่าจะชนะด้วยสกอร์ที่มากกว่านี้เสียด้วยซ้ำ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ปีศาจแดงมีประตูที่ถูกยกเลิกไปถึง 3 ประตู แต่ถึงแม้จะไม่มีประตูเหล่านั้น พวกเขาก็ยังสร้างความพ่ายแพ้ที่หนักที่สุดให้กับแมนซิตี้ในแง่ของจำนวนประตูที่คาดหวัง หรือค่า XG ในยุคของกวาร์ดิโอลา นี่แสดงให้เห็นว่าแผนการเล่นของคาร์ริคไม่ได้พึ่งพาดวง แต่เกิดจากการวางหมากที่เฉียบคมและการทำงานหนักของผู้เล่นทุกคน หลังเสียงนกหวีดหมดเวลา คาริกให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานอันยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ ข้อความที่เขาส่งถึงลูกทีมในห้องแต่งตัว ซึ่งเป็นข้อความที่สงบแต่ทรงพลัง จากรายงานของ Daily Mail คาริกกล่าวว่า สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่เหลิงไปกับมัน มันเป็นแค่เกมเดียว ระดับการเล่นแบบนั้นควรจะเป็นเรื่องปกติ นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมในชายคนนี้ครับ ในขณะที่ทั้งโลกกำลังยกย่องฟอร์มการเล่นในวันเสาร์เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดในรอบหลายปี คาริกก็ยังคงใจเย็น และต้องการให้ผู้เล่นทุกคนมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน เขาไม่ลืมมาตรฐานที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสร้างไว้ในสมัยที่เขาเป็นนักเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ DNA ของยูไนเต็ดกลับมาโลดเล่นอีกครั้ง ลิซานโดร มาร์ติเนส กองหลังตัวแกร่งของทีม ก็ได้กล่าวชื่นชมคาริกและทีมงานของเขาเป็นอย่างมากสำหรับผลงานที่พวกเขาทำได้ในระยะเวลาอันสั้นนี้ และนั่นก็คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าคาริกไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่เขาทำงานเป็นทีมและสามารถดึงศักยภาพของทุกคนออกมาได้อย่างเต็มที่ ด้วยวัยเพียง 44 ปี คาริกยังเป็นโค้ชที่ยังอายุน้อยและประสบการณ์ไม่มากนัก แต่เขากำลังแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าจับตา อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไมเคิลคาริกกำลังจะมาถึง นั่นคือความสม่ำเสมอ ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา แม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประสบปัญหา แต่แฟนๆ ก็ยังคงได้ชมฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันกับคู่ปรับสำคัญ ความท้าทายสำหรับหัวหน้าโค้ชทุกคนหลังยุคเฟอร์กูสันคือการรักษาความสม่ำเสมอ และนี่คือบททดสอบสำคัญของคาริกใน 16 นัดที่เหลือที่เขาจะคุมทีม โปรแกรมต่อไปของยูไนเต็ดคือการไปเยือนอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก คาริกเคยเอาชนะอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้ามาแล้วในสมัยที่เขาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว และเขาหวังว่าจะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันในเกมวันอาทิตย์นี้ นอกจากนั้นแล้วยูไนเต็ดมีความจำเป็นต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า พวกเขาสามารถทำผลงานในเกมดาร์บี้ได้สม่ำเสมอในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นกับสโมสรใดก็ตาม ฟอร์มการเล่นที่แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ มักจะเกิดขึ้นในการแข่งขันกับทีมที่ตั้งรับลึกทำให้แมนยูไนเต็ดต้องพยายามเจาะแนวรับของพวกเขา หากคาริกสามารถทำในส่วนนี้ได้สำเร็จ เขาก็มีโอกาสได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมถาวรอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ครับ ชัยชนะเหนือซิตี้อาจเป็นเพียงก้าวแรก แต่มันคือก้าวที่พิสูจน์ว่าหัวใจของปีศาจแดงยังเต้นแรงอยู่เสมอ ภายใต้การนำของชายที่ชื่อไมเคิลคาริก 16 นัดที่เหลือหลังจากนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาคือตัวจริงที่จะพาพวกเรากลับสู่ความยิ่งใหญ่แบบถาวรได้หรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ดูเกมนี้แล้วรู้สึกยังไง คุณคิดว่าไมเคิลคาร์ริคสมควรได้รับโอกาสในการเป็นผู้จัดการทีมถาวรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหรือยัง หรือเขายังต้องพิสูจน์อะไรมากกว่านี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันมาได้เลยครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ ถ้าชอบคอนเทนต์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์ไปให้เพื่อนๆแฟนผีได้ดูกันด้วย และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวร้อนแรงของโลกฟุตบอล และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดสมัครสมาชิก หรือ Join เพื่อรับสิทธิพิเศษและสัญลักษณ์เท่ๆท้ายชื่อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจริง ๆ ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Glomy Glory Man United สวัสดีครับ